ชื่อสิรินาถต่อวิริยะเลิศชัยค่ะ เป็นที่ปรึกษาโครงการเทใจ .com ค่ะ จุดเริ่มต้นของเทใจ .com นะคะ เกิดจากความร่วมมือระหว่างทางมูลนิธิเพื่อคนไทยกับทางสถาบัน Change Fusion นะคะ ที่เราเห็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในสังคมค่อนข้างมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางทีไม่มีพื้นที่กลางในการเชื่อมโยงระหว่างเรื่องราวดีๆกับคนดีๆในสังคมเข้าด้วยกันเนี่ยค่ะ โครงการเทใจ .com เนี่ยค่ะเกิดขึ้นมาแล้วประมาณ 3 ปีนะคะ โครงการแรกที่เราเริ่มระดมทุนเนี่ยค่ะเป็นการทำเก้าอี้พิเศษสำหรับน้องที่พิการซ้ำซ้อนก็คือน้องเนี่ยค่ะเขามีความพิการทั้งทางด้านสมอง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขาไม่สามารถที่จะยืนนั่งหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ เพราะว่ากระดูกสันหลังเขาค่อนข้างคดเนี่ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยค่ะกลุ่ม One for One เนี่ยค่ะเขาเลยทำเก้าอี้พิเศษขึ้นมา เพื่อที่จะล็อกตัวน้องอะค่ะให้เขารู้จักหัดนั่ง มีตัวล็อกที่จะทำให้น้องรู้จักว่าการใช้มือเป็นยังไงเนี่ยค่ะสำหรับวิธีการคัดเลือกโครงการใน เทใจ .com นะคะมีอยู่ทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยค่ะโครงการที่ส่งเข้ามาเนี่ยอันที่ 1 ต้องเป็นโครงการเพื่อสังคม อันที่2เนี่ยค่ะมีกลุ่มบุคคลที่ชัดเจน ว่าคุณเป็นใครที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น NGO ขนาดใหญ่ อันที่3เนี่ยค่ะเขาต้องคอมมิตกับเราว่า โครงการเนี่ยค่ะเขามีผลกระทบต่อสังคมค่อนข้างสูง แล้วก็สามารถ ขยายผลได้แล้วก็อาจจะยั่งยืนนะคะ เรื่องที่ 4 สุดท้ายก็คือเราคิดว่าเป็นเรื่องที่เทใจให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องการรายงานผล เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยค่ะเวลาให้หรือว่าไปทำบุญไปบริจาคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะเรามักจะมีความสุขในวันนั้นเนาะแต่ว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยเราไม่เคยรู้ว่าเอ้ยเขาเอาเงินเราไปทำอะไรหรือว่าได้รับ รายละเอียดต่อไปในอนาคตหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเทใจก็เลยจะเน้นเรื่องของการรายงานผลก็คือให้ทางเจ้าของโครงการเนี่ยค่ะรายงานผลกลับมายังผู้บริจาค
มันคือของเล่นเหรอครับ ของเล่นครับ ของเล่นไม้ครับ
อันนี้คืออะไรอะคะ
นี่เป็นสินค้าแห่งการให้ เราตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ออกมา โดยคนใจดีซื้อของของเราไป แล้วมันจะมีช่องว่างแห่งการให้ ช่องว่างที่ได้ออกมาเนี่ย เราจะเอาไปทำของเล่น โดยมีจิตอาสามาช่วยขัดระบายสีแล้วเราไปบริจาคให้เด็ก ๆ ที่ห่างไกล
สำหรับโครงการที่ประทับใจนะคะใน เทใจ .com เนี่ยมีหลายโครงการมากเลย อย่างเช่น โครงการที่ได้ช่วยเหลือผู้หญิงภาคใต้ โครงการทำน้ำพริกซากุน่านะคะให้ผู้หญิงที่อยู่ในชายแดนภาคใต้ก็คือ ผู้หญิงกลุ่มนี้เขามีการรวมตัวกันนะคะ เนื่องจากว่าเขาได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในชายแดนภาคใต้เนี่ยค่ะเขาก็อาจจะสูญเสียสามีสูญเสียผู้นำทางครอบครัวเนี่ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องขึ้นมาให้ได้คือเขาต้องเป็นผู้นำครอบครัวต่อไปในอนาคตเนี่ยค่ะเขาต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เขาต้องเลี้ยงลูกใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยค่ะเขาก็เลยอยากทำน้ำพริกที่ชื่อว่าน้ำพริกซาคูน่าขึ้นมาสำหรับโครงการโรงพยาบาลมีสุขนะคะเป็นการระดมทุนที่เราจะนำทรัพยากรหรือเงินเนี่ยค่ะไปซื้อของขวัญให้กับน้องๆที่ป่วยในโรงพยาบาลจริงๆแล้วเด็กในโรงพยาบาลมีส่วนหนึ่งมากที่เขาไม่ได้ออกมาฉลองปีใหม่แบบพวกเราๆเพราะว่าเขาเป็นเด็กป่วยที่ค่อนข้างเรื้อรังบางคนอาจจะเป็นโรคร้ายแรงนะคะดังนั้นเนี่ยการดูแลรักษาเขาเนี่ยค่ะก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์แต่ว่าเด็กก็คือเด็กเนอะเขาก็อยากมีความสุขเขาก็อยากมีรอยยิ้มเขาก็อยากมีซานตาคลอสมาให้ของขวัญเนี่ยค่ะดังนั้นเนี่ยค่ะกลุ่มใจดีกลุ่มเนี้ยเขาก็เลยอยากจะเป็นแบบคล้ายๆกับซานตาคลอสเพื่อให้แบบ น้องๆเขามีความสุขหรือว่าสร้างรอยยิ้มได้และที่สำคัญก็คือผู้ปกครองที่เขาต้องไปเฝ้าน้องๆเหล่านี้อยู่เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหนักมากพ่อแม่ก็ค่อนข้างเครียดมากเนี่ยค่ะการไปเนี่ยก็จะช่วยเยียวยาทางด้านจิตใจของเด็กๆเหล่านี้ได้ค่อนข้างสูงค่ะ ก็คือเป้าหมายที่โครงการเทใจอยากจะสนับสนุนนะคะเราก็อยากสนับสนุนโครงการหรือว่ากิจการเพื่อสังคมให้มากยิ่งขึ้นหรือว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะเพราะว่าเราอยากเป็นพื้นที่กลางที่เชื่อมโยงโครงการดีๆเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็โครงการนี้ค่ะเราอยากให้เป็นโครงการที่ยั่งยืนเหมือนคล้ายๆกับว่าวันนี้คนในสังคมเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนโครงการแล้วใช่ไหมคะเราอยากให้โครงการนั้นเนี่ยค่ะสามารถ ต่อยอดหรือว่ารันโปรเจกต์ของตัวเองไปได้เองสำหรับคนที่อยากสนับสนุนโครงการเทใจ .com นะคะสามารถเข้าไปที่ www.tejai.com ได้เลยใน tejai.com เนี่ยค่ะจะมีโครงการให้เลือกมากมายเลยค่ะก็แค่คลิกไปที่โครงการนั้นแล้วก็ร่วมสนับสนุนโครงการต่างๆได้เลยอะค่ะแล้วก็อาจจะเป็นทั้งในเรื่องของสนับสนุนเงินอาจจะเป็นทั้งในเรื่องของการช่วยแชร์โครงการต่างๆให้คนรับรู้มากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าถ้ามีไอเดียดีๆหรือว่าโครงการดีๆที่อยากจะทำอยู่แล้วเนี่ยค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งโครงการเข้ามาที่เทใจก็ได้ค่ะเราเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าเรารวมพลังเชื่อมหัวใจกันเนี่ยค่ะมันก็เป็นสังคมได้